รู้เรื่องเจ๊ตุ๊กตาปะที่เขามาเมาส์กันน่ะ
เรื่องอะไรวะ เรื่องที่แกลาป่วยหนีเที่ยวแล้วก็โดนจับได้ปะ
โอ้ยเรื่องนั้นน่ะมันเอาไปแล้วค่ะ
แล้วเรื่องอะไรอะ
ก็เรื่องที่เจ๊เขายืนอ้อนผู้ชายอะ
กำลังคุยเรื่องฉันกันอยู่ไง มัวแต่คุยกันเสียงดังงานการไม่มีทำเหรอ
เสียงดังอะไรกันคะพวกเราก็คุยกันปกติอีกอย่างตอนนี้ก็เวลาพักนะคะ
นี่เธอกล้าเถียงฉันเหรอ
ก็มันจริงนะครับไม่อยากรู้นะครับว่าเวลาพักกลางวันก็ต้องทำงานด้วย งั้น พี่สนใจจ่าย โอ ที ให้ผมเพิ่มไหมล่ะครับ
เอาเป็นว่าถ้าถึงเวลาทำงานเราก็ตั้งใจทำงานแล้วกันถ้าใครอู้ ฉันจะหักเงิน พวกเธอสองคนน่ะ ระวังตัวไว้ให้ดีแล้วกัน
โอ้ยร้อนว่ะ กลับถึงบริษัทนะกูตากแอร์ให้ฉ่ำเลย
เออหล่อนี่ตายโห้งแล้ววะ
ฮะ
อุ๊ย ร้อนจัง
เฮ้ย
อ่าโอ้ โอ้ย ตายความชัดร้อน
แอร์มันเสียววะ ก็ไม่เสียนะใครแม่งปิดแอร์วะ รีโมทไปไหนเนี่ย
หาไอ้นี่กันอยู่เลยจ้า
นี่มันจะเกินไปหรือเปล่าคะอากาศร้อนแบบนี้อ่ะไม่ให้เปิดแอร์กะจะฆ่ากันให้ตายเลยเหรอ
ทำไมต้องปิดแอร์ด้วยอะครับ
อย่าหาว่าฉัน educate เลยนะคะลดโลกร้อนอะรู้จักกันไหม หน้าตาก็มีการศึกษานี่ไม่น่าจะเข้าใจยากเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะที่กล้าจะสอนหนูถึงหนูจะไม่ได้ขอก็ตามลดโลกร้อนเนี่ยเข้าใจได้ค่ะแต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีพนักงานคนอื่นอยู่นี่คะ
ใช่ครับนี่มันเวลาทำงานทำไมถึงเปิดแอร์ไม่ได้ครับอีกอย่างนะการที่คนอื่นไม่กล้าถือกับพี่ตุ๊กตาไม่ได้แปลว่าพี่ทำถูกนะครับแต่เขาเหม็นที่หน้าพี่ไม่อยากพูดกับพี่ต่างหาก
เอาเถอะฉันไม่อยากจะเสวนากับพวกเธอพูดไปก็เสียเวลา
เอารีโมทแอร์ผมอะคุณ เจอกู เฮ้ย เฮ้ย
ทำไมแกขี้ลืมแบบนี้เนี่ยเนทเสียเวลาต้องกลับมาเอาอีกที่นี่ยิ่งผีดุๆอยู่ด้วย
ฉันยอมโดนผีหลอกดีกว่าโดนแฟนงอนเว้ยเอาหน้าเดี๋ยวฉันไปส่งบ้านไปเร็วจะได้รีบกลับ
ไปสิ
อ่ะฮะ
เน็ต แกได้ยินเสียงอะไรปะ
เอาวะ ผีก็ผี ไปเร็ว
ตาต้าคิดถึงพี่กบจังเลยค่ะ เมื่อไหร่พี่กบจะมาให้ตาต้ากอดนะคะ ตาต้าจะทนไม่ไหวอยู่แล้ว
สวัสดีจ้า น้องตาตา
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ